มันต้องไปต่ำกันแันแหละอุ้ยแเลย่ยเจ้าเขาจะตองไปเกาะไปอัะบนอันขงแล้เนาะบนอันอันหไหนโอ้แต่แนี้นี่อันนี้บน,กนเกาะมันนะแผ่ลย่ลยแผ่ลย่ยเแผ่หรือเมียนิโอ,อ,อ เอาเมีย่ยงเอามันอันนี้มันอันเกาะบักพระเจ้าตีวนเบ็บอลเห็ดเวียกอัะน,นะฮะน้าเอาบุพีขุนยู่ห้อหว่าเอาเมีย่ยงเหนือเพยังเหนือเพลูกขาวบางเมีย่ยงอุ้ยตายมันไล่โอ้ยตําย่ตาตาํตา่ตาตํ่าตํ่าแล้ว เหมือนไล่มาด้อเดี๋นี่อ

có mẹ mà bằng đỡ bạn là phai tiền phú đi đấy cho tiền phú tiền bạn này Hãy subscribe cho kênh Ghiền